นี่เป็นบรรยากาศภายนอก หอประชุมนะครับ ในการตรวจสอบสถานะผู้ไม่มีสภาพทางทะเบียนของอำเภอเวียงแหง เป็นที่คึกคักครับ มีร้านค้าร้านอาหารมาตั้งให้จำหน่ายและบริการ เหมือนตลาดนัดเล็กๆสักแห่งหนึ่ง
นี่ครับบรรยากาศของ ในหอประชุมนะครับ อันนี้คุณต่ายของเรานะครับ ไม่เห็นหน้ามาเลยนะครับ <laughs> อันนี้ครับเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ตั้งใจทำงานตั้งใจทำงานหน่อย นะ ไม่เหมือนร้องเพลงนะครับเวลาร้องเพลงนี่น่าละลื่นเลยนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ โอ้หลายคนนะครับอันนี้คุณใบนะครับอันนั้นน้องจอยนะครับ น้องจอยยิ้มหน่อยน้องจอย <laughs> เยอะนะครับเยอะครับ อันนี้ ป๋าปี้มาตรวจงานนะครับมาตรวจงานว่า ลูกน้องทำงานแต่ละคนทำงานเป็นไงนะฮะจะเอาเข้าวงได้หรือเปล่านะครับ
มีคนเรียนสายครับ
<laughs>
เจ้าหน้าที่กำลังคร่ำเคร่งนะครับ หัวหน้าตู้ครับหัวหน้าใหญ่ ในงานนี้
เข้ามาทางด้านไหนคะเดินทางเข้ามาทางด้านไหนสมัครแรงมากเป็นยัง39เนาะ
ไข่ไม้
พ่อแม่มีชีวิตอยู่ก่อ แม่ดีเนาะ
อันนี้เจ้าแม่ครับหัวหน้าแผนก เป็นการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับผู้ที่ ไม่มีสถานภาพทางทะเบียน ก็คึกคักครับเป็นประจำทุกปี